ตายหนึ่ง อีกคนหนึ่งอยู่ไหน
ยังกระสุนหมดเลยว่า กระสุนหมด
เฮ้ยเอ๊ะยิงมันทีดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนตบตายเพื่อน
มันก็โดนผีตบตาย ของกระสุนหมดไอ้สัตว์เอ้ย จะตาย ตายหนึ่ง อยู่ฝั่งนู้นเลย แอบอยู่นี้สองตัวนะฝั่งนู้นน่ะ
เอามึงยิงมาตายแล้วไม่ใช่เหรอ
เห็นอะไรมั้ย นอนเลยก็รอ
ตรงนี้ กูเห็น
มันมีสองตัว
มันยิง
เก็บได้เก็บเนาะ
มันอยู่ตรงเนี้ย ตรงนั้นอะ ไปนู่นนะ ตาย
ไป มันยังเหลือตัวหนึ่งนะ
กำลังทุบอยู่เปล่า เห็นมันวิ่งไปทางเนี้ยคน
ตรงนี้ตายสอง
แต่เมื่อกี้กูเห็นอีกคนนึงวิ่งมาทางเนี้ย
ชุดสีอะไร
ดำ
ตอนนี้เป็นดำสองตัวมันเซอร์
อ๋อแต่งั้นน่าจะตาย
ที่เดียวกันที่เห็น
น่าจะตายแล้ว
มีแต่ตายเนี่ย เดี๋ยวนี้มันจบ
ตรงไหน
บนหอ
บน
ไปไปไป เป็นโซโล่
เผาเผา
ต่อไปวะเก่ง
เผาดิ ไอ้เหี้ยมันลุกไอ้สัตว์เอ้ยกูว่าแล้ว
จบ มันลุกไม่ได้แล้วเพื่อน มันต้องเผาละ
เผาแม่งเลยเอ้าเผาไม่โดนหรอ
มันตายแล้วไงตอบแล้ว